แต่ว่าแน่นอนเสาร์อาทิตย์นี้จุดหมายปลายทางที่หลายท่านบอกว่าตั้งใจจะไปคือ pattaya คือด้วยความที่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพเนาะแล้วก็มีทะเล
ใช่ครับ
เราก็เลยเอางี้ละกันนอกจากชายทะเลที่น่าเที่ยวแล้ว เราจัดจิ้มจุ่มร้านนี้ให้และความเก๋คือสิ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวดูภาพกันนะ เกริ่นหน่อยละกัน น้ำซุปหมีแช่แข็งมาแล้วค่ะ คุณต่วย
อุ้ย นี่เหรอฮะ
คุณเห็นหมีไหมคะ
หมีนี่คืออะไร
น้องหมีน้ำแข็งค่ะ และเดี๋ยวรอดูนะคะ น้องหมีจะละลายต่อหน้าคุณ
อ๋อ
เดี๋ยว 5 4 3 2 1เบล
นี่
ลงไปแล้วค่ะ แล้วด้วยความที่พอน้องไปโดนน้ำนี่ค่ะ น้องค่อยๆละลายแต่ใจมันให้ละลาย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 ไปกับเธอ
ละลายละลายไปกับเธอ
อ้าวสวัสดีพี่โฟ น้องมดเองค่ะ
นะ โอ้โห แม่คุณนี่ฉวยโอกาสอีกแล้วเลยนะแบบ
ไว้ นี่เก๋ไหมล่ะคุณ
อุ้ย เดี๋ยวไอเดียดีนะเนี่ย
เก๋ไหมคือมันในความรู้สึกสนุกอ่ะ
อ๋อ
มันคือการเอาน้ำซุปไปแช่แข็งให้เป็นรูปน้องหมี มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเรากินอาหารมันก็สนุกมากขึ้นเห็นไหมเนี่ย ก่อนน้องจะละลายน้องหน้าตาน่ารักอย่างนี้ค่ะ
นี่ คุณแนทบอกว่าเวลาเดี๋ยวนี้เรียกสิ่งต่างๆให้เรียกน้องหมีเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยน้ำซุปหมีแช่แข็งเนี่ยคือแสดงว่าเป็นลักษณะของน้ำซุปเลยถูกไหมฮะ
ใช่ คือเอาน้ำซุปไปแช่แข็ง
อ๋
ดังนั้นรสชาติก็ไม่เปลี่ยนเพียงแต่ว่าเรารู้สึกสนุกขึ้นยังไง
อ
น้องก็ค่อยๆละลายไปคุณผู้ชมคุณตั๋วยุคนี้นะใส่คำว่าน้องน่าอะไรสิ่งนั้นจะน่ารักขึ้นประมาณ 100% ไม่เชื่อลองเรียก
น้องต่วย
น้องต่วยเห็นไหมรู้สึกน่ารักไหม
ดู soft ขึ้นลงเลยปะ
จากปกติต่วยพอเป็นน้องต่วยคุณต้องลองนะ
โอ้ยดู soft น้องแนท
เห็นไหมดู soft ขึ้นนะแต่ว่าร้านนี้ค่ะชื่อร้านศาสตร์สุราจิ้มจุ่ม
ดู soft ขึ้นเลย น่ารักจังเลย
pattaya จุดขายก็คือนี้นะคะก้อนน้ำซุปเป็นรูปหมีแช่แข็งลูกค้าไปปั๊บแน่นอนก่อนจะกินต้องถ่ายรูปน้องหมีเป็นที่ระลึกค่ะ
คือที่เราเน้นตรงนี้เพราะอะไรรู้วะมันแปลกดีเพราะปกติแล้วอ่ะน้ำซุปอ่ะผมไม่ค่อยเห็นมีใครเขาใส่น้ำแข็งขออภัยฮะทำเป็นแบบก้อนน้ำแข็งแบบเนี้ย
น่ารักดี ใช่
ไอเดียดีนะอันนี้น่าสนใจคือเมื่อเรารู้อยู่แล้วล่ะสุดท้ายมันละลายอ่ะ
ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นกิมมิคอย่างหนึ่งถูกไหมของร้านนี้
เนาะ ก็น่ารักดิ
อ่ะแล้วเราไปคุยกับหนึ่งในเจ้าของร้านดีกว่าชื่อว่าคุณส
ค่ะ
เพื่อให้น้องๆทุกคนเนี่ยอยู่รอดในยุคแบบนี้ด้วย
รันรัตนพงศ์ ชื่อร้านเมื่อสักครู่คุณแนทบอกว่าชื่อร้านศาสตร์สุรา
ใช่
จิ้มจุ่มเดิมชื่อว่าร้านศาสตร์สุราเฉยๆฮะบรรยากาศเป็นยังไง
คุณมากเลยอ่ะ
มันเป็นร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แหละพูดตามตรงมีดนตรีบรรเลงฟังสบายๆโอเคคุณแนทเขาส่วนใหญ่ติดอ่านข่าวกลางคืนทางเขามีโอกาสได้ไปฮะคุณผู้ชมฮะ
อ๋อเคยเห็นในละคร ใช่ไม่เคยหรอกค่ะ
แต่เมื่อโควิด -19 มาเนี่ยนะฮะ
อ่า
ร้านปิดมานานเกือบ3 เดือนแต่ภาระคือส่วนใหญ่คุณผู้ชมที่ปิดไปเนี่ยปัญหาสำคัญคือภาระค่าเช่ามันยังเดินไงฮะ
ใช่
ค่าเช่าร้านเนี่ยเดือนละแสนกว่าบาทยังอยู่พนักงานก็เกือบ100ตอนนี้เหลืออยู่เพียง10คนฮะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยคือพนักงานเนี่ยนะฮะก็บ้างก็ลาออกบ้างก็กลับบ้านกลับช่องกันไป
เพื่อให้น้องๆทุกคนเนี่ย
บรรดาหุ้นส่วนนั่งจับเข่าคุยกันทำอย่างไรดีในเมื่อค่าใช้จ่ายมันมี
อยู่รอดในยุคแบบนี้ด้วย
อ้าวเปิดร้านแล้วกันฮะเปิดเป็นร้านจิ้มจุ่มแทนโดยมีจุดแข็งก็คือก้อนน้ำซุปที่เป็นรูปหมี่แช่แข็งนี่แหละครับ
ดีเนาะแล้วก็น้ำจิ้มแซ่บนะเขาบอกถ้ากินแล้วก็ลองสั่งดูนี่ค่ะเห็นไหมน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดเลยนะคะรวมถึงอาหารอีสานก็มาเด้อค่ะส้มตำนะยำไก่ย่างปลาเผาน้ำตกหมูราคาเริ่มต้น39 บาทนี่น่ากินมากๆอันนี้น่าจะเป็นตำโคราชเห็นไหมเก่งมาดูออกด้วย
นะ
นะแล้วก็เครื่องดื่มแน่นอนค่ะคุณขา ร้านเหล้ายังไม่อยู่ในกลุ่มที่เปิดได้แต่คุณเห็นไหม
อุ้ย อันนี้อะไรเนี่ย
น้ำลำไยน้ำแกงควยน้ำกระเจี๊ยบแต่แพ็กเกจจิ้งเก๋ไหม
<laughs> โอเค มันคล้ายมากเลยอ่ะ
คล้ายอะไรเหรอคะคุณ
คล้ายที่เห็นนะฮะ <laughs> ที่เห็นเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อ่ะ
<laughs> เอาตรงๆแหละ เราก็บอกได้แหละคือมันมองแป๊บหนึ่งเหมือนขวดเหล้าถูกไหม
นะ
เอาพูดตรงๆแต่ว่ามันคือน้ำเก๊กฮวยนะคุณผู้ชมค่ะน้ำลำไยอะไรต่างๆคือด้วยความที่บรรยากาศของร้านต้องยอมรับแหละมันคือร้านเหล้ามาก่อน
ใช่
ดังนั้นแสงสีไฟต่างๆเห็นไหมบรรยากาศได้แต่คุณไม่ต้องห่วงค่ะไม่มีแอลกอฮอล์ไหม
อุ้ยแต่เห็นไหมเด็กๆก็มาได้ถูกไหมคือเดิมที่เป็นร้านลักษณะแบบนี้อ่ะตัดกลุ่มขอโทษนะคุณแม่คุณผู้ชมครอบครัวก็มาไม่ได้ละ
ใช่ มันเป็นการ ค่ะ ใช่
เด็กๆมาไม่ได้ละ
ไม่มีทางอยู่แล้ว
แต่นี่คือการปรับเลยเอาละครับอยากให้คุณผู้ชมลองไปกันได้เลยร้านนี้ร้านศาสตร์สุราจิ้มจุ่มนะฮะอยู่ที่ริมถนนสาย3ระหว่าง
ค่ะ
pattaya กลางไป pattaya เหนือเปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปเบอร์โทร 0813820134 นะครับย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่ง 0813820134 แล้วก็ Facebook ศาสตร์สุรา pattaya คือจริงๆเนี่ยการปลดล็อกที่กำลังจะมีใกล้จะมาแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ อืม
น่าจะเปิดให้ทานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามร้านอาหารแล้วแต่ก็ไม่แน่ร้านนี้ศาสตร์สุราอาจจะเอ๊ะเราเปิดแบบนี้เราได้ลูกค้าที่หลากหลายกว่าหรือเปล่าหรืออาจจะทำให้มีรายได้ดีกว่าหรือเปล่าไม่แน่
ค่ะ ค่ะ
ทำแบบนี้ดีกว่าก็ได้
ใช่
หลังโควิด -19 เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของหลายๆธุรกิจไม่ต้องพูดแค่ขนาดใหญ่เอาแค่ร้านเล็กๆน้อยๆหรือกิจการที่เรานำมาฝากในปากท้องต้องรู้เห็นหลายๆร้านเลยดีไม่ได้อาจจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบแบบนี้นี่คือตัวอย่างหนึ่งก็ได้
ค่ะ ใช่ดังนั้นเนาะเสาร์อาทิตย์นี้ใครอยากจะกินหมีจุ่มลงในน้ำแบบนี้
นะ
นะในก้อนน้ำแข็งอ่ะลองดูกันได้นะศาสตร์สุราจาก pattaya ค่ะ
ใช่